สวัสดีครับ มาอีกเครื่องหนึ่งนะครับของสำนักงานขนส่งนะครับ ก็คือ เครื่องทดสอบสายตาใน ในเชิงลึกนะครับ เชิงลึกก็คือ สองแกนนี้นะครับ เชิงเชิงลึกแล้วก็เครื่องทดสอบปฏิกิริยานะครับนี่เหยียบคันเร่งเหยียบเบรกนะครับ เอามาทดสอบกันนะครับ เปิดสวิตช์ นะครับ การทำงานนะครับก็จะมีมีหลักนะครับอยู่อยู่สองสองแกนสองหลักสีขาวนะครับก็คือหลักขวามือก็เป็น หลักนะครับที่ตั้งไว้นะครับตั้งไว้ที่ ที่เลขศูนย์นะครับเลขศูนย์ก็จะมีหนึ่ง สอง สามมานะครับน่าจะเป็นเป็นเป็นนิ้วนะครับหนึ่งนิ้วสองนิ้วสามนิ้ว นะครับ ทีนี้ในการทดสอบนะครับก็คือนะครับตัวนี้นะครับ อ่าการเลื่อนนะครับเลื่อนให้นะครับเห็นไหมครับก็จะหมุนไป อ่า เราก็แต่แต่ตรงนี้อยู่อยู่ไกลนะครับหลายหลายเมตรอยู่นะครับ แล้วก็จะเลื่อนนะครับ อ่าเลื่อนด้วยสายตาเชิงลึก ให้นะครับให้ ให้แกนสีขาวสองแกนนะครับแกนแกนที่หมุนนะครับอยู่ตรงกับแกนแกนหลักแกนแกนตัวอย่างนะครับตรงนี้นะครับ ซึ่งไอตัวนี้ในการเขียนโปรแกรมก็ไม่ยากครับก็คือใช้การกดนะครับกดมอเตอร์ธรรมดานะครับขึ้นลงธรรมดา แล้วก็จะมีรางนะครับมีรางเลื่อนนะครับ รางเลื่อนแล้วก็จะมีลูกปืนน้อยๆนะครับเวลากดจะมีเสียง เห็นไหมครับลูกปืนนะครับตรงนี้ นะครับก็ อ่า ก็เป็นเครื่องทดสอบนะครับสายตาเชิงลึกนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับตัวนี้ก็เป็น เครื่องทดสอบปฏิกิริยานะครับก็คือ อ่าน่าจะจำลองในการในการขับรถรถยนต์ผมว่านะครับไม่ใช่ไม่ใช่มอเตอร์ไซค์นะครับ <laughs> ชอบสโลแกนนี้มากเลยเมาไม่ขับนะครับ ก็ใช้ใช้เท้าเดียวนะครับใช้เท้าเดียวนะครับบางคนจะใช้สองเท้าในการทดสอบ เจ้าหน้าที่ไม่ให้ใช้นะครับใช้เท้าเดียวนะครับ ในการกดนะครับก็ทดสอบคือกดกดคันเร่งให้ไฟสีเขียวติดนะครับ ติดปุ๊บไฟก็จะขึ้นมาก็ให้ก็ให้ให้เหยียบเบรก นะครับนะครับเหยียบเบรกเหยียบเบรกนะครับเสร็จปุ๊บ ตรงนี้นะครับก็คือที่ที่ต้องการไม่ให้เกินนะครับไม่ให้เกินถ้าเกินจะมีเสียงนะครับไม่ผ่านนะครับลองดูลองให้เกินนะครับ เหยียบคันเร่งนะครับให้ไฟเขียวขึ้นไฟเขียวขึ้นค่อยเหยียบเหยียบเบรกนะครับใช้เท้าเดียวนะครับ อ่าอันนี้คือเหยียบไม่ทันนะครับ เหยียบไม่ทันนะครับ อ่าก็จะร้องดังนะครับ การทำงานของโปรแกรมเขาก็คือนะครับ ในในการกดจะเป็นอ่า limit switch นะครับข้างล่างนะครับ กดกดเสร็จนะครับ พอเหยียบเหยียบคันเร่งลง ไฟเขียวก็จะขึ้น ขึ้นแล้ว ประมาณสักสองวิสองถึงสามวินะครับ ไฟ ไฟที่ตัวเลขสีเขียวจะขึ้นมา พอขึ้นมาเสร็จปุ๊บเราก็ทำการ เหยียบเบรกเป็น limit switch อีกตัวหนึ่งนะครับ ให้หยุดนะครับ ให้หยุดเราก็จะหยุดนะครับ แล้วก็จะค้างไว้ประมาณสัก สามวินาทีนะครับ ถ้าหากว่า ไม่ถึงจุดเจ็ดสิบห้านะครับ ตรงนี้นะครับ สีแดง ก็แสดงว่าผ่านนะครับ ถ้าเลยขึ้นไปจะเป็นสีแดงแล้วมีเสียงเตือนคือไม่ผ่านนะครับ ก็เขียนโปรแกรมธรรมดานะครับ เขียนโปรแกรมธรรมดาก็คือกดนะครับ ให้หลอดไฟติด แล้วก็ให้ อ่า แอล อี ดี วิ่งขึ้นไปนะครับ ขึ้นไปตามค่าต่างๆ ถ้ากดสวิตช์สองนะครับ ถ้ากดสวิตช์สองปุ๊บ อ่า ถ้า แอล อี ดี วิ่งไม่ผ่านตัวเลขที่กำหนดก็จะไม่ดังนะครับ แล้วก็มีเสียง buzzer ออกมา เสียงเตือนติดออกมานะครับ เอาลองใหม่นะครับ อ่าครับ อันนี้นะครับ นี้ไม่ผ่าน นะครับ จะค้างไว้นะครับ ดังตีดนะครับ ให้เราไม่ผ่าน นะครับ ใครที่เคย ไปลองทดสอบนะครับ ก็จะตื่นเต้นนะครับ <laughs> ตื่นเต้น นะครับ เหยียบก่อนไม่ได้นะครับ เหยียบก่อนไม่ได้ เขาเขียนโปรแกรมไว้ก็คือต้อง ต้องเหยียบให้นิ่งๆ สัก สองสาม วิ รอไฟขึ้นมานะครับ ค่อยเหยียบเบรกนะครับ เบรกนะครับ นี่ใช้เท้านะครับ ทดสอบในการใช้มือนะครับ นะครับ ก็หวังว่าเป็น เป็นแนวทางนะครับ ในการ ในการ ซ่อมหรือการออกแบบนะครับ หรือทำโปรเจกต์ของนักเรียนนะครับ เทคนิคได้นะครับ คือนักเรียนเทคนิคอาจจะมองแนวทางทำโปรเจกต์นะครับ อาจจะราคาถูกกว่าก็ได้นะครับ ตรงนี้นะครับ เครื่องทดสอบ ปฏิกิริยา อันนี้ เครื่อง ทดสอบสายตาเชิงลึกนะครับ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ